สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ <coughs> ทำงานนะ เอฟ ซี เนาะไปจุ่มน้ำมันนะครับ ในวันนี้ อ่ะต่อนะฮะจากคลิปที่ผ่านมานะครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายนะ อ่าตีติงผมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับทุกท่านเนาะผมผมผิดเองนะครับผมก็ไม่ได้ว่าให้น้องนะฮะนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้ใส่อารมณ์นะ เอฟ ซี การพูดนะฮะมันมันก็ต้องแบบนี้แหละครับทุกท่านนะดูครับครับครับมันไม่ใช่นะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนะอ่ะเรื่องเงินนะครับก็ยังรอนะน้องนะติดต่อมานะครับแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละนะไปคอมเมนต์บอกน้องด้วยนะที่ผมทำคลิปที่ผ่านมานะฮะเรื่องเงิน ห้าพัน เนาะให้ติดต่อผมมานะครับเรื่องมันจะได้จบๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ผมไม่ได้โทษใครนะผมโทษผมเองนะครับทุกท่านผมโทษผมเองนะ <coughs> ต่อไปนี้นะฮะทุกท่านนะพอแล้วนะใครอยากจะให้ใครนะฮะก็ให้ติดต่อโดยตรงเลยนะฮะผมจะไม่รับของใครอีกแล้วนะครับทุกท่านนะมีแต่เรื่องแต่ราวนะปวดหัวนะผมอยู่แบบนี้มันมันสบายดีสบายใจกว่านะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามานะครับทุกท่านอืมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติที่ชมผมเข้ามานะครับเนาะอันนี้ก็ต้องมานะย้ำอีกครั้งนะครับทุกท่านมาพูดอีกครั้งนะฮะผมไม่ได้พูดใส่อารมณ์นะผมไม่ได้พูดใส่อารมณ์ให้น้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะผมพูดคำว่าให้เข้ากดกดเข้ามาในหน้าช่องพิมพ์คำว่าช่างพงไอเดียชาแนลมันจะขึ้นนะขึ้นมาช่างพงแล้วแตะเข้าไปนะมันจะเห็นเบอร์โทรนะให้ติดต่อพี่มานะเรื่องมันจะได้จบจบนะเข้าใจนะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ยังมีอีกนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน เรื่องเนรคุณนะฮะ เห็นอยู่แวบๆนะฮะ เอฟ ซี อ่าช่างคนนี้แหละนะที่เนรคุณพี่เขานะผมเนรคุณตรงไหนนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน งงเลยนะฮะ คอมเมนต์คอมเมนต์นี้นะฮะ เออ ผมก็ไม่ได้พูดใส่ร้ายพี่เขานะ เออ แค่ไม่ได้ไปหา แสดงว่าเนรคุณใช่ไหม งงนะครับ เออ อยู่ใครอยู่มันมันก็ดีแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะขอแค่อย่าพูดให้ร้ายนะซึ่งกันและกันมันก็เป็นผลดีนะฮะทุกท่านอ่ะนะผมไปผมกับแม่มาต่อยนี่นะครับ ไปเนรคุณพี่เขาตรงไหน เออ ยังไม่ได้พูดใส่ร้าย เอออย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้พูดเลยนะฮะทุกท่าน เออ มันเห็นหลายครั้งแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะ มันเห็นหลายครั้งแล้วว่าช่างพงช่างคนนี้แหละ กับแม่มาต่อย เนรคุณพี่เขาพี่เขาให้เงินอย่างนั้นอย่างนี้ ผมเนรคุณเรื่องอะไรพี่น้องฮะจะให้ผมเนี่ยไปอยู่ไปหาทุกวัน ผมก็มีงานของผมนะครับ ทุกท่าน เออ ผมก็มีงานของผม ดูแลครอบครัวของผม เออ จะให้ผมไปซักเสื้อผ้าให้เหรอ ไปหุงข้าวให้เหรอ เออ ไปทำไร่ทำนาให้เหรอเออเขาจะเรียกว่าอกตัญญูเออ เขาจะเรียกว่ากตัญญูนะผมก็งงนะฮะ นะ คอมเมนต์มาแบบนี้งงมากเลยนะครับ เออ ไปย้อนดูนะฮะ ทุกท่าน ไปย้อนดู อย่าพูดใส่ร้ายให้ผมไปมากกว่านี้นะฮะ คอมเมนต์มีเหตุมีผลบ้างนะครับ ทุกท่าน ผมงงนะ เออ ผมไม่อยากจะผมไม่ให้แม่มาต่อยมามาทำคลิปแบบนี้หรอกครับทุกท่านอ๋อเพราะยังไงแม่มาต่อยก็ไม่ได้ไม่ดีในสายตาพี่น้อง เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับ ก็ปล่อยให้ไม่ดีแบบนี้ต่อไปนะครับ เออ คนไม่พูดย่อมผิดเสมอใช่ไหมพี่น้อง อืมพวกเราพูดไม่เก่งนะครับ อธิบายก็ไม่เป็น เออ ปั้นน้ำเป็นตัวไม่เป็นหน้า เอฟ ซี เรื่องจริงก็เรื่องจริง ผิดก็ยอมรับผิด แต่อันนี้นะฮะ มันงงนะครับทุกท่านไอ้เรื่องอันเนรคุณนี่ เออ นะ ก็มาตอบนะฮะ เอฟ ซี ในคลิปนี้นะ เรื่อง อ่า พูดอย่างนั้นอย่างนี้นะให้น้องผมไม่ได้พูดนะผมอยากให้น้องเขาติดต่อมานะโดยด่วนเรื่องมันจะได้จบๆนะครับแล้วต่อไปนี้ จะไม่รับของใครอีกแล้ว นะครับจะไม่รับของใครอีกแล้ว นะฮะ นะพี่น้อง ก็ยังว่านะครับทุกท่าน อืม จะอธิบาย เป็นพันเป็นล้านครั้ง นะ คนที่ไม่ชอบก็ ไม่ชอบอยู่ดี นะครับ พูดเปลืองน้ำลายเฉยๆนะฮะ เอฟ ซี ก็ยังรอนะยังรอน้อง อ่าทัพภู นะฮะติดต่อมา เนาะ เออ ติดต่อมาเด้อ จะรอ จะรอทั้งวัน นะน้อง อ่าไม่ต้องกลัวหรอกพี่ไม่ได้อะไรหรอกนะโทรมาเอาหมายเลขบัญชีมาพี่ก็โอนให้แป๊บเดียวจบ เออเข้าใจไหม สวัสดีครับ